สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม หก ทุกคนอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สามของการเรียนการสอนของเราแล้วนะคะเนาะอ่ะทีนี้สัปดาห์นี้นะคะ มาดูกันว่าเราจะมาเรียนในหัวข้ออะไรนะคะ แล้วก็มีการคำนวณยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวต้านทาน ตัวเหนี่ยวนำแล้วก็ตัวเก็บประจุไปแล้วเนาะทีนี้มาดูนะคะหัวข้อนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของวงจร อาร์ แอล ซี ตัว R คือตัวต้านทาน ตัว L คือตัวเหนี่ยวนำ แล้วก็ตัว C คือตัวเก็บประจุนะคะ จะนำทั้งสามตัวนี้มาต่อเป็นวงจรนะคะ จะเป็นวงจรอนุกรมขนานหรือผสมก็ได้นะคะ วงจรนี้นะคะ ก็จะต่อคล้ายๆกับตัววงจรไฟฟ้ากระแสตรงเลยนะคะแต่วงจรไฟฟ้ากระแสตรงเราต่อแค่อะไรเอ่ย ตัวต้านทานต่อกัน แต่วงจรแบบ กระแสสลับนะคะ จะนำทั้งสามตัวนี้นะคะ มาต่อกัน และวิธีการคำนวณนะคะ มันก็จะแตกต่างออกไปนะคะ แต่จะใช้หลักการกฎของโอห์มเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ แต่ตัวสูตรอะไรอย่างนี้จะแตกต่างออกไปนิดหน่อยนะคะ และหัวข้อที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องของกำลังไฟฟ้าของไฟฟ้ากระแสสลับนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีวิธีการคำนวณยังไงจะหากำลังไฟฟ้ายังไงนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนหัวข้อแรกกันเลยค่ะ หัวข้อแรกของเรานะคะ จะเป็นเรื่องของการต่อ อาร์ แอล ซี แบบอนุกรมนั่นเองนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะ การต่อ อาร์ แอล ซี แบบอนุกรมนะคะ จะต่อเหมือนรูปด้านล่างนี้เลยล่างซ้ายมือเห็นไหม อ่ะนำ R นำ L แล้วก็นำ C นะคะ มาต่อเรียงกันนะคะ แล้วก็ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟนั่นเองนะคะ แหล่งจ่ายไฟที่เป็นไฟฟ้ากระแสสลับอ่ะทีนี้จากแผนภาพเฟเซอร์ของเราเมื่อเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ยังจำได้ไหม แผนภาพนี้นะคะครูจะนำทั้งสามตัวเนี่ยมารวมกันเลยนะคะ มารวมกันเลย ข้างบนก็จะเป็นอะไรเอ่ย วี แอล นะคะตรงกลางจะเป็น วี อาร์ แล้วก็ข้างล่างจะเป็น วี ซี นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า วี แอล มันนำ I อยู่เป็นไงเอ่ย เก้าสิบ องศานะคะ วี อาร์ มีค่า นะคะไปทิศทางกับ ไอ อาร์ เนาะ ส่วน วี ซี นะคะ ตาม I อยู่ เก้าสิบ องศานะคะ เราจึงได้แผนภาพด้านล่าง เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วงจรแบบอนุกรมนี้นะคะ กระแสไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะ ะเขียนไว้ก่อนว่า I เนี่ยมีค่าเท่ากันนะคะ I เท่ากันหมดทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น I ที่ผ่าน R นะคะ หรือ I ที่ผ่านขดลวด L นะคะ หรือ I ที่ผ่านตัวเก็บประจุ C นะคะ มีค่าเท่ากันหมดเลย ดังนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่า V ทั้งสามตัวนี้มีค่าเท่ากันนะคะ เราจึงจัด I เนี่ยเป็น I ตัวมาตรฐานนะคะ ซึ่งพอนำมาเขียนเป็นแผนภาพมารวมในแผนภาพนะคะ เราจะได้ กระแส I นะคะ ไปทิศเดียวกับ วี อาร์ ก็คือจะเป็น I รวมเลยนะคะ จะเป็น I รวมเลยเขียนแค่ I ตัวเดียวก็พอแล้วเนาะ เขียนแค่ I ให้เข้าใจว่าเป็น I รวมเลยนะ อ่ะทีนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า วี แอล มันนำอยู่ เก้าสิบ วี แอล ก็จึงเป็นข้างบนนะคะ นี่เห็นไหมนำอยู่ เก้าสิบ องศานะคะ ตั้งฉากกัน ส่วน วี ซี ก็เป็นไงเอ่ย ตาม I อยู่ เก้าสิบ องศา เราก็จึงได้ วี ซี อยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะ อ่ะพอได้กระแส I แล้วนะคะ ตัวที่เราจะหาต่อไปคืออะไรคะ คือ V นั่นเองนะคะ V รวมของวงจรนี้นะคะ เราต้องหา V รวม อ่ะสอง หา V รวม อ่ะก่อนที่เราจะไปหา V รวมเราก็จะนะคะ ยุบตัวแผนภาพนี้นะคะ เขียนใหม่นะคะ เขียนใหม่จะได้เป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็น วี แอล ลบ วี ซี นะคะ ข้างบนเอา C ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปเป็นตัวลบ ต่อไปตัว ขวามือนี้นะคะ ก็เป็น วี อาร์ เหมือนเดิมปกติเลยนะคะ ส่วน V รวมนะคะ จะเขียนได้ ทิศทางนี้นะคะ นี่ V รวม ทำมุม เซตาหรือมุมไฟก็ได้นะคะ ให้เป็นสัญลักษณ์ไว้นะคะ ตรงนี้คือ V รวม ก่อนที่เราจะหา V รวมได้นะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า วี อาร์ วี แอล แล้วก็ วี ซี คืออะไรนะคะจำได้ไหมเอ่ย สัปดาห์ที่แล้ว วี อาร์ มีค่าเท่ากับ ไอ อาร์ นั่นเอง วี ซี ล่ะ มีค่าเท่ากับ I เอ็กซ์ ซี นะคะ ซึ่ง เอ็กซ์ ซี มีค่าเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน โอเมก้า C นะคะ ส่วน วี แอล ล่ะ มีค่าเท่ากับ I นะคะ ไอ เอ็กซ์ แอล นะคะ ซึ่ง เอ็กซ์ แอล มีค่าเท่ากับ โอเมก้า L นะคะ อย่าลืมนะ อ่ะ ทีนี้หา V รวมได้แล้วนะคะ V รวมของเรา ครูให้เป็น วี ที ละกัน วี ที ก็จะมีค่าเท่ากับ root อะไรเอ่ย V กำลังสองเท่ากับจำได้ A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองจำได้ไหมสูตรทางคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะได้ วี ที นะคะ วี ที เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ วี อาร์ กำลังสองบวกกับ บวกกับ วี แอล ลบกับ วี ซี ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะคะอ่ะสูตรนี้คือการ หา V รวมในวงจร อนุกรมนะคะ อ่าทีนี้จาก V รวมของเราครูขอมาต่อหน้านี้นะ ขอมาต่อหน้านี้นะคะ อ่าจากสูตร V รวมของเรา วี ที มีค่าเท่ากับ root วี อาร์ กำลังสองบวกกับ วี แอล ลบ วี ซี วี ซี ทั้งหมดกำลังสอง ทีนี้นะคะเราก็จะแทน V แต่ละตัวเข้าไป วี อาร์ ของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ไอ อาร์ ถูกไหมคะ ก็จะได้ ไอ อาร์ ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ วี แอล คือ ไอ เอ็กซ์ แอล วี ซี คือ ไอ เอ็กซ์ ซี เขียนใหม่ขออภัยขออภัย ลบกับ ไอ เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดกำลังสอง ทีนี้เราบอกว่าวงจรแบบอนุกรมเนี่ย I มันเท่ากันถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่านะคะครูขอดึง I ออกมานอก รูทเลยละกันนะคะ จะได้ว่า I root นะคะ R กำลังสองบวกกับ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง อ่าทีนี้นะคะจากกฎของโอห์มจากสูตรของเรานะคะ จากกฎของโอห์ม V เท่ากับ ไอ อาร์ ถูกไหมคะ V เท่ากับ ไอ อาร์ V รวมเท่ากับกระแสรวมในวงจรคูณอยู่กับความต้านทานรวมในวงจรถูกไหมคะ อ่าทีนี้สมมติถ้าครูย้าย I ลงไปหาร ถ้าครูย้าย I ไปหารจะได้ว่า วี ที ส่วน I เนี่ย V รวมส่วน I รวมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับความต้านทานรวมนั่นเองนะคะ ความต้านทานรวม อ่ะทีนี้นะคะเขาก็กำหนดสัญลักษณ์ให้ความต้านทานรวมเนี่ยมีค่าเท่ากับ Z นะคะ Z คือค่าของความต้านทานนะคะ ความต้านทานรวมในวงจรนะคะ หรือเรียกอีกค่าหนึ่งว่าค่า impedance นะคะ impedance เรียกแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่โจทย์จะถามนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ว่า Z เนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย root r กำลังสองบวกกับ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะคะ ถ้าเขียนเป็นแผนภาพเฟเซอร์ก็ จับแผนภาพของเรามา ข้างบนก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ข้างล่างก็จะเป็นอะไรเอ่ย R นะคะ R ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ตรงนี้ R ก็เป็น Z นั่นเองนะคะ เป็น Z นั่นเองทำมุม ไฟนะคะเอาเวกเตอร์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็แสดงถึงความสัมพันธ์นะคะ ความต่างเฟสของความต้านทานรวมในวงจรนะคะ ค่าความต้านทานของตัวต้านทานนะคะ ค่าความต้านทานของตัว เก็บประจุแล้วก็ตัวเหนี่ยวนำนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าโจทย์ต้องการหามุมล่ะอ่ะมุม ถ้าโจทย์ต้องการหามุมไฟนะคะ เราก็จะได้ว่า tan ไฟมีค่าเท่ากับนะคะ วี แอล ลบ วี ซี ส่วน วี อาร์ นะคะ หรือมีค่าเท่ากับ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ส่วนด้วย R นั่นเองนะคะ สูตรนี้คือสูตรที่เราจะใช้ในการคำนวณนั่นเองนะคะอนุไว้ แล้วก็สูตรข้างบนนี้นะคะ เห็นไหมเรื่องนี้ก็มีแค่สามสูตรเพียงเท่านี้นะคะอ่ะทีนี้ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโจทย์กันนะคะ โจทย์ของเราเรื่องนี้มีประมาณสี่ข้อด้วยกัน อ่ะมาดูที่ข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับอ่ะมีความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์ให้ F มา ให้ F มานะคะ ดังรูปอ่ะถ้าโวลต์มิเตอร์ V เนี่ยอ่านค่าความต่างศักย์ได้สองร้อยโวลต์ คืออะไรเอ่ย คือค่าของอะไร วี อาร์ เอ็ม เอส อ่ะ แอมมิเตอร์ A เนี่ยจะอ่านค่าได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือหา ไอ อาร์ เอ็ม เอส นั่นเอง ทีนี้สูตรของเรานะคะ V รวมของเรานะคะ วี อาร์ เอ็ม เอส ของเราเนี่ย V รวมเท่ากับ I รวมหรือ ไอ อาร์ เอ็ม เอส นะคะ คูณอยู่กับ Z นั่นเอง ก็คือความต้านทานรวมในวงจรนะคะ ทีนี้เราเนี่ยไม่ทราบความต้านทานรวมนะคะ จากรูปนะ ดูที่รูปนะคะ เราทราบแค่นะคะ ค่าความต้านทานของตัวเก็บประจุ แล้วก็ค่าความต้านทานของตัวต้านทานที่ต่ออนุกรมกันอยู่นะคะ เราก็จะทำไงเอ่ย หาค่า Z ก่อน จากสูตรของเรา Z มีค่าเท่ากับรูทนะคะ R กำลังสองบวกกับ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดกำลังสอง R ของเราโจทย์ให้มามีค่าเท่ากับ สามสิบกำลังสองบวกกับ เอ็กซ์ แอล คือมีไหม เอ็กซ์ แอล ไม่มีนะคะ วงจรนี้ก็เป็นศูนย์ไป ลบกับ เอ็กซ์ ซี คือ สี่สิบ ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ตัวค่าลบ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี เนี่ยหนูไม่ต้องไปกังวลนะคะ เพราะว่าเมื่อมันยกกำลังสองเนี่ยนะคะ เครื่องหมายมันก็หายเหมือนเดิมเนาะ ไม่ต้องกังวลนะคะ อ่ะ คำนวณออกมาสิ ได้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบกำลังสองได้ เก้าร้อย อ่ะ บวกกับ ลบสี่สิบกำลังสองได้ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ บวกกันก็ได้ สองพันห้าร้อย ถูกไหม ดังนั้น Z เมื่อถอดรูทออกมาแล้วก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ โอห์มนั่นเองนะคะ ห้าสิบ โอห์มนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะนำ Z เนี้ยนะคะ ไปแทนในสูตรของเราว่า V รวมเนี่ยมีค่าเท่ากับ I รวม คูณกับ Z V รวมของเราคือ สองร้อย I รวมคือสิ่งที่เราต้องหาสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะ ไอ อาร์ เอ็ม เอส นั่นเองนะคะ และตัว Z คือ ห้าสิบ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า I รวมของเราเนี้ยนะคะ มีค่าเท่ากับ สี่ แอมแปร์นั่นเองนะคะ เรียบร้อยคำตอบข้อที่หนึ่งของเรานะคะ อ่ะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูข้อที่สองต่อกันเลย อ่ะ ข้อที่สองนะคะ โจทย์ก็บอกว่าวงจรเนี่ยประกอบด้วยตัวต้านทานนะคะ ตัวต้านทานขนาด ยี่สิบ โอห์มให้ R มา ขดลวดเหนี่ยวนำมีความต้านทานเชิงเหนี่ยวนำให้ เอ็กซ์ แอล มา และตัวเก็บประจุนะคะให้ เอ็กซ์ ซี มา ถ้าต่อกันแบบอนุกรมนะคะ แล้วก็ต่อเข้ากับนะคะแหล่งกำเนิดไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ให้ V มา ให้ V รวมมานะคะ จงหากระแสในวงจรนะคะ เราก็จะได้ว่าสูตรเหมือนเดิมเลย V รวมเท่ากับอะไรเอ่ย I รวมคูณกับ Z นะคะ ให้หากระแส ก็คือให้หา I รวมถูกไหมเหมือนเดิมเลยนะคะ อันดับแรกหา Z ก่อน เพราะว่า V รวมเรารู้แล้วนะคะ สูตร Z ของเรามีค่าเท่ากับ root R กำลังสองบวกกับ เอ็กซ์ แอล ลบกับ เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดกำลังสอง R ของเราคือ ยี่สิบกำลังสองบวกกับสิบ อ่ะ สามสิบ ลบกับสิบห้าทั้งหมดกำลังสอง อ่ะ สิบห้ากำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้าบวกกันได้หกร้อยยี่สิบห้ารูทหกร้อยยี่สิบห้าได้ ยี่สิบห้าโอห์มนั่นเองนะคะได้แสนละยี่สิบห้าโอห์ม ต่อไปหา I รวมของเรา V รวมเท่ากับ I รวมคูณกับ Z ดังนั้นนะคะ I รวมของเราก็จะมีค่าเท่ากับ V รวมส่วน Z ก็คือ สองร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย ยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับ แปดจุดแปด แอมแปร์นั่นเองนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ไปต่อข้อที่สามกันเลยนะคะ ข้อที่สามอ่ะ ข้อที่สามโจทย์ให้อะไรมาเอ่ย โจทย์บอกว่านะคะ ขดลวดเหนี่ยวนำเนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เฮนรี่อ่ะ ให้ L มานะคะ ให้ค่าของขดลวดมา และตัวเก็บประจุให้ C มา สิบ ไมโครฟารัดนะคะ ต่อกับอนุกรมอ่ะ ต่ออนุกรมกับแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับที่มีความต่างศักย์สูงสุด ให้ วี เอ็ม มานะคะ ไม่ใช่ V รวมนะตัวนี้นะคะ ความต่างศักย์สูงสุดคือ V รวม อ่ะ คือ วี เอ็ม นะคะ เราก็ต้องไปหา V V รวมอีกทีนึงก็คือ วี อาร์ เอ็ม เอส อีกทีนึงนั่นเองนะคะ และให้ความเร็วเชิงมุมนะคะ ความเร็วเชิงมุมโอเมก้า เท่ากับ หนึ่งพัน เรเดียนต่อวินาที จงหากระแสไฟฟ้าที่อ่านได้จากแอมมิเตอร์ ก็คืออะไรเอ่ย ไอ อาร์ เอ็ม เอส นั่นเองนะคะ อันดับแรก อันดับแรกเราจะหา ไอ อาร์ เอ็ม เอส ได้นะคะ เราก็ต้องหา ไอ เอ็ม ได้ก่อนนะคะ หา ไอ เอ็ม ให้ได้ก่อน อ่ะอันดับแรกนะคะ เราต้องหาความต้านทาน ค่าความต้านทานของแต่ละตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ให้มาโดยตรงเลยนะ ถูกไหมเห็นไหมให้ค่าของขดลวดมาให้ตัวเก็บประจุมานะคะ ไม่ได้ให้ค่าความต้านทานมาเลยนะคะ เราก็ต้องหาความต้านทานของแต่ละตัวก่อนนะคะ ค่าความต้านทานอาจจะได้ว่า เอ็กซ์ แอล เนี่ยมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย โอเมก้า L โอเมก้าของเราคือ หนึ่งพัน ค่า L คือ ศูนย์จุดสอง คูณกันออกมามีค่าเท่ากับ สองร้อย โอห์ม ได้ละตัวที่หนึ่ง ต่อไป เอ็กซ์ ซี มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วนโอเมก้า C หนึ่ง ส่วน หนึ่งพัน คูณกับ สิบ ไมโครคือ สิบ กำลังลบหก คูณกันออกมานะคะ มีค่าเท่ากับตัดกันซะ เหลือ หนึ่ง ส่วน สิบ กำลังลบสอง ได้ หนึ่งร้อย โอห์ม ได้ หนึ่งร้อย โอห์มแล้ว ต่อไปหาค่า Z ต่อ ความต้านทานรวมในวงจร ค่า Z นะคะ Z ก็ R กำลังสองบวกกับ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดกำลังสอง เสร็จแล้วนะคะ ตัว R เนี่ยมันไม่มีในวงจรนะคะ มีแค่ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ถูกไหม เราก็จะได้ว่า R เนี่ยเป็นศูนย์ไปนะคะ เอ็กซ์ แอล คือ สองร้อย ลบกับ หนึ่งร้อย ทั้งหมดกำลังสอง สองร้อย ลบ หนึ่งร้อย ก็คือ หนึ่งร้อย ทั้งหมดกำลังสองนะคะ รูท หนึ่งร้อย กำลังสอง ถอดรูทออกมาก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย โอห์มนั่นเองนะคะ อ่า หนึ่งร้อย โอห์มนะ เสร็จแล้วนะคะ พอได้ Z แล้วนะคะ ต่อไปจะหา ไอ อาร์ เอ็ม เอส ได้นะคะ สูตรของเราคือ วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ ไอ อาร์ เอ็ม เอส คูณกับ Z ถูกไหม วี อาร์ เอ็ม เอส เท่ากับ ไอ อาร์ เอ็ม เอส คูณกับ Z Z เราได้แล้วนะคะ แต่ วี อาร์ เอ็ม เอส เรายังไม่รู้ เพราะว่าที่โจทย์บอกมาคือ วี เอ็ม ดังนั้นจาก วี อาร์ เอ็ม เอส เนี่ย สูตรของเราค่ารากที่สองจำได้ไหมเอ่ย มีค่าเท่ากับ วี เอ็ม ส่วน รูท สอง วี เอ็ม คือ หนึ่งร้อย ส่วน รูท สอง นั่นเองนะคะ อ่ะ ติดไว้แค่นี้ก่อนยังไม่ต้องคำนวณนะคะ เสร็จแล้วครูจะนำไปแทนในสมการข้างบนนี้ จะได้ว่า หนึ่งร้อย ส่วน รูท สอง เนี้ยนะคะ มีค่าเท่ากับ ไอ อาร์ เอ็ม เอส นะคะ คูณกับ หนึ่งร้อย คือ Z ดังนั้น ไอ อาร์ เอ็ม เอส มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อย รูท สอง ดังนั้น ไอ อาร์ เอ็ม เอส ของเราก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ส่วน รูท สอง แอมแปร์นั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้ว โอเคไหม ขอไปต่ออีกหนึ่งข้อนะคะอีกหนึ่งข้อ อืมข้อนี้ถามเยอะเลยนะคะถามเยอะเลย อ่ะข้อที่สี่นะคะมาดูว่าโจทย์บอกอะไรมาอ่ะวงจรอนุกรม อาร์ แอล ซี นะคะประกอบด้วย แหล่งกำเนิดไฟฟ้าที่ค่าแรงดันสูงสุด ให้ วี เอ็ม มา หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะคะความถี่หกสิบเฮิรตซ์ให้ F มา ต่อกับตัวต้านทานนะคะตัวต้านทานคืออะไรเอ่ย ตัวต้านทานคือ R นะคะสี่ร้อยยี่สิบห้านะคะตัวเหนี่ยวนำนะคะขนาด หนึ่งจุดสองห้า เฮนรี่นะคะก็คือตัว L นั่นเอง และตัวเก็บประจุนะคะก็คือค่า C สามจุดห้า ไมโครฟารัดนะคะ จงหาหากอไก่ก่อนหาความต้านทานของตัวเหนี่ยวนำนะคะความต้านทานของตัวเก็บประจุแล้วก็ความต้านทานเชิงซ้อนนะคะอ่าลืมบอกไปอีกความหมายหนึ่งของความต้านทานรวมก็คือคำว่าความต้านทานเชิงซ้อนนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือค่า Z นั่นเองนะคะที่โจทย์ต้องการหาเนาะ อ่ะทีนี้มาหากอไก่ก่อนขอไข่ให้หากระแสไฟฟ้าสูงสุดเอาไว้ก่อนหา ไอ เอ็ม คอควายหามุมเฟสอ่ะหามุมเฟสคือมุม ไฟของเรานั่นเองนะคะมุมเฟสแล้วก็งองูคือหาแรงดันสูงสุดและ แรงดันไฟฟ้า อ่ะกอไก่ กอไก่หาความต้านทานของตัวเหนี่ยวนำสูตรว่าไงเอ่ย เอ็กซ์ แอล มีค่าเท่ากับโอเมก้า L ตัวนี้เขาไม่ได้บอกโอเมก้ามานะคะแต่เขาบอก F มาก็คือมีค่าเท่ากับสอง พาย เอฟ แอล นั่นเองอ่ะสองคูณพาย F คือหกสิบ L คือ หนึ่งจุดสองห้า คูณกันออกมามีค่าอยู่ที่นะคะ มีค่าอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โอห์ม ได้แล้วตัวที่หนึ่ง ต่อไปตัวที่สองหา เอ็กซ์ ซี มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง พาย เอฟ ซี หนึ่งส่วนสอง พายคูณหกสิบคูณอยู่กับ เท่าไหร่เอ่ย สามจุดห้า ไมโครคูณสิบกำลังลบหก คูณกันออกมาสิมีค่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด โอห์ม เจ็ดร้อยห้าสิบแปด โอห์ม ต่อไปหาตัวสุดท้ายคือ Z Z มีค่าเท่ากับ root R กำลังสองบวกกับ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดกำลังสอง R ของเรามีค่าเท่าไหร่เอ่ยโจทย์บอกมา สี่ร้อยยี่สิบห้ากำลังสองบวกกับ เอ็กซ์ แอล คือ สี่เจ็ดหนึ่ง ลบ เจ็ดห้าแปด ทั้งหมดกำลังสอง คำนวณออกมาสิ จะมีค่านะคะเท่ากับ ห้าร้อยสิบสาม โอห์ม ได้แล้วคำตอบข้อกอไก่นะคะ อ่ะต่อไปขอไข่ครูขอขึ้นหน้าใหม่นะ ขอไข่ ขอไข่ขอไข่เขาบอกว่าให้หากระแสไฟฟ้าสูงสุดถูกไหมคะ กระแสสูงสุดก็คือ I max มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย V max ส่วนด้วย Z นั่นเองนะคะ อ่ะ V max นะคะ โจทย์บอกมาแล้วมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ ส่วนด้วย Z ที่หาเมื่อกี้คือ ห้าร้อยสิบสาม โอห์ม หารกันออกมาจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเก้าสอง แอมป์ เรียบร้อยแล้วข้อขอไข่นะคะ ต่อไปคอควายหามุมเฟส มุมเฟสคือ tan theta แทนไฟก็ได้ มีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย มีค่าเท่ากับ เอ็กซ์ แอล ลบ เอ็กซ์ ซี ส่วนด้วย R นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ V เนาะ เรายังไม่ได้หา V นะคะ ใช้สูตรนี้แทน อ่ะ เอ็กซ์ แอล คืออะไร อ่ะ โจทย์ต้องการหาไฟตัวเดียวนะคะ ครูก็ย้ายแทนตรงนี้เป็น arc tan เอ็กซ์ แอล คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลบกับ ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ส่วนด้วย สี่ร้อยยี่สิบห้า คำนวณออกมาซิมีค่าอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้าจุดแปด องศานะคะ V max นะคะ จะได้ว่า V อ่ะ V R max ก่อนละกัน หาตัว R ก่อน V R max มีค่าเท่ากับ I max ส่วนด้วย R คูณด้วย R นะคะ ไม่ใช่ส่วนด้วย R I max คูณด้วย R นะคะ อ่ะ กระแสของเราที่เราหาไปตอนข้อขอไข่นะคะ มีค่าเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดสองเก้าสอง คูณอยู่กับ R R ของเราคือ โจทย์บอกมามีค่าเท่าไหร่ สี่ร้อยยี่สิบห้า คูณกันออกมามีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โวลต์ อันนี้คือ V R max ทีนี้ต้องการหา V R ใดๆนะคะ จะได้ว่า V R T อ่ะครูเขียนเป็น V R T ละกัน มีค่าเท่ากับนะคะ มีค่าเท่ากับ V max ถูกไหม สูตรของเรา V max V R max อ่ะ V R M นะ sin อะไรเอ่ย โอเมก้า t นะคะ ที่ t ใดๆเนาะ อ่ะ เอา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ มาแทน V R M นะคะ จะได้ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ sin โอเมก้าของเราก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ พาย t นั่นเองนะคะ โอเมก้าของเรา อ่ะ มองไม่เห็นแป๊บนึงนะ อ่ะ เห็นเปล่า โอเค โอเคแล้วนะ อ่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เหลืออีกสองตัว เหลืออีกสองตัวนะคะ เป็นของตัวเหนี่ยวนำแล้วก็ตัวเก็บประจุเนาะ ทีนี้ V อ่ะ ตัวเหนี่ยวนำก่อน V L max ก่อน V L M มีค่าเท่ากับ I max อ่ะ คูณอยู่กับ X L นะคะ I max ของเราคือ ศูนย์จุดสอง อะไรเอ่ย สองเก้าสอง คูณอยู่กับ X L ของเราที่หามาได้คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณกันออกมามีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด โวลต์ คำตอบของเรา ทีนี้โจทย์บอกว่าให้หา วี แอล ใดๆด้วยนะคะ ความต้านทานของตัวเหนี่ยวนำณเวลาใดๆก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไซน์ โอเมก้า t ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ พาย t โอเมก้าโจทย์ไม่ได้บอกมา มันก็มาจากตัวความต่างศักย์นั่นแหละนะคะ สอง พาย f นะคะ f ของเราเป็น หกสิบ ก็คูณกับ สอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะคะ โอเค เหลือตัวสุดท้ายนะคะ เป็น วี ซี max อ่ะ วี ซี max เท่ากับ I max คูณกับ เอ็กซ์ ซี I max คือ ศูนย์จุดสองเก้าสอง คูณ เอ็กซ์ ซี ที่หามาได้คือ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด คูณกันออกมามีค่าเท่ากับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด โวลต์ ดังนั้นนะคะ วี ซี นะคะ วี ซี ที่เวลาใดๆจะมีค่าเท่ากับ ลบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ไซน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ พาย t ทำไมถึงเป็นลบนะคะ เพราะว่ามันนำ ทำไมถึงเป็นลบนะคะ เพราะว่ามันตามกระแสอยู่นะคะ มันตามกระแสอยู่ค่าของมันจึงเป็นลบนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับการต่อแบบ อนุกรมนะคะ แบบอนุกรมเห็นไหม เดี๋ยวนะคะ คลิปวิดีโอต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของการต่อวงจรแบบขนานนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูวงจรแบบขนานกันได้เลยค่ะ